การเกษตรไทยคือรากฐานสำคัญของประเทศ เรามีเกษตรกรกว่าครึ่งหนึ่งของประชากรที่ทำงานหนักเพื่อผลิตอาหารเลี้ยงคนทั้งประเทศ แต่ในความเป็นจริง เกษตรกรยังคงเผชิญกับปัญหามากมาย ทั้งราคาผลผลิตที่ผันผวน ภัยธรรมชาติที่คาดเดาไม่ได้ รวมถึงปัญหาหนี้สินและต้นทุนที่สูงขึ้น ในสถานการณ์เหล่านี้ ผู้นำจึงมีบทบาทสำคัญในการช่วยแก้ไขปัญหาและขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลง ผู้นำด้านการเกษตร ไม่ได้หมายถึงเพียงผู้ใหญ่บ้าน กำนัน หรือหัวหน้าสหกรณ์เท่านั้น แต่รวมถึงบุคคลที่มีวิสัยทัศน์ กล้าที่จะริเริ่มสิ่งใหม่ๆ และมีความสามารถในการพาชุมชนก้าวไปข้างหน้า ผู้นำอาจเป็นนักวิชาการ เจ้าหน้าที่เกษตร หรือนวัตกรในชุมชน ที่สามารถประสานความร่วมมือระหว่างเกษตรกร ภาครัฐ และเอกชน เพื่อหาทางออกจากปัญหาอย่างยั่งยืน
ตัวอย่างปัญหาที่เกษตรกรไทยพบเจอ ได้แก่ หนึ่ง ราคาผลผลิตตกต่ำ เกษตรกรขายได้ราคาถูก แต่ผู้บริโภคกลับซื้อในราคาสูง เพราะขาดการจัดการด้านตลาดและห่วงโซ่อุปทาน สอง การพึ่งพาสารเคมีและปุ๋ยราคาแพง ทำให้ต้นทุนสูงขึ้น อีกทั้งยังมีผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม สาม ภัยพิบัติทางธรรมชาติ ภัยแล้ง น้ำท่วม โรคระบาดในพืชและสัตว์ ที่สร้างความเสียหายมหาศาล สี่ การขาดความรู้และเทคโนโลยีใหม่ เกษตรกรจำนวนมากยังใช้วิธีดั้งเดิม ทำให้ผลผลิตไม่สูงเท่าที่ควร ห้า หนี้สินเกษตรกร เพราะต้นทุนสูง รายได้ไม่แน่นอน ส่งผลให้เกิดความยากจนที่สืบต่อเนื่อง
ผู้นำด้านการเกษตรสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ด้วยวิธีต่างๆ เช่น การรวมกลุ่มเกษตรกรเป็นสหกรณ์หรือวิสาหกิจชุมชน เพื่อสร้างอำนาจต่อรอง ลดการพึ่งพาพ่อค้าคนกลาง และสามารถวางแผนการผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ การส่งเสริมการทำเกษตรอินทรีย์และเกษตรอัจฉริยะ เช่น ใช้ระบบน้ำหยด เซ็นเซอร์ตรวจสภาพดิน โดรนพ่นปุ๋ยพ่นยา และแอปพลิเคชันวิเคราะห์สภาพอากาศ เพื่อช่วยลดต้นทุนและเพิ่มคุณภาพผลผลิต การพัฒนาตลาดออนไลน์ เช่น การขายผ่าน Facebook ไลน์ Official Shopee หรือ Lazada ที่ช่วยให้เกษตรกรขายตรงถึงผู้บริโภค และสร้างแบรนด์สินค้าของชุมชนเอง การจัดอบรมและถ่ายทอดความรู้ โดยผู้นำสามารถเชิญนักวิชาการมาให้ความรู้เรื่องการผลิต การตลาดและการเงินแก่เกษตรกรในชุมชน การสร้างเครือข่ายความร่วมมือ ทั้งภาครัฐ มหาวิทยาลัย และภาคเอกชน เพื่อสนับสนุนเกษตรกรในด้านทุน เทคโนโลยี และช่องทางการตลาด ตัวอย่างเช่นที่จังหวัดสุโขทัย มีผู้นำชุมชนที่ริเริ่มให้เกษตรกรเปลี่ยนจากการปลูกข้าวเชิงเดี่ยว ไปสู่การทำเกษตรอินทรีย์แบบผสมผสาน พวกเขาใช้เทคโนโลยี ไอ โอ ที ติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจสภาพดินและน้ำ เพื่อประหยัดปุ๋ยและน้ำ ผลลัพธ์คือ ต้นทุนลดลง ผลผลิตมีคุณภาพสูงขึ้น สามารถขายได้ราคาดีขึ้นในตลาดออนไลน์ และยังส่งออกไปต่างประเทศได้ อีกตัวอย่างหนึ่งที่เชียงใหม่ เกษตรกรรวมกลุ่มกันสร้างแบรนด์กาแฟของชุมชน ภายใต้การนำของผู้นำท้องถิ่นที่มีวิสัยทัศน์ จนสามารถพัฒนากาแฟให้เป็นสินค้าที่มีมูลค่าสูง สร้างรายได้มั่นคงให้กับครอบครัวในหมู่บ้าน จากตัวอย่างเหล่านี้จะเห็นได้ว่า ผู้นำกับการแก้ปัญหาการเกษตรไม่ใช่เพียงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่คือการสร้างระบบที่ยั่งยืน และทำให้เกษตรกรสามารถพึ่งพาตนเองได้มากขึ้น ผู้นำที่แท้จริงคือผู้ที่มีทั้งวิสัยทัศน์ ความรู้ และความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง แต่ที่สำคัญที่สุดคือการลงมือทำและอยู่เคียงข้างเกษตรกรเสมอ เพราะเกษตรกรรมไม่ใช่เพียงอาชีพ หากแต่เป็นวิถีชีวิตและเป็นเสาหลักของเศรษฐกิจไทย การมีผู้นำที่เข้มแข็ง จึงหมายถึงอนาคตที่มั่นคงของประเทศเช่นกัน ผู้นำไม่ใช่คนที่เดินอยู่ข้างหน้าเพียงลำพัง แต่คือคนที่พาทุกคนเดินไปด้วยกัน และสร้างอนาคตที่ดีกว่า บนผืนแผ่นดินที่เราเรียกว่า บ้าน